สวัสดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว รถ Suzuki GD 110 ขึ้นเขาขึ้นทางชันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทดลอง นำขึ้น ทางชันให้ดู โดยที่ใช้สเตอร์เดิมที่ประมาณ 14 35 นะครับ ส่วน คลิปนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนสเตอร์หน้าเป็นขนาด 12 ฟัน แล้วก็สเตอร์หลัง เปลี่ยนเป็นขนาด 39 ฟัน เดี๋ยวผมจะทดลองขับ ขึ้นทางชันให้ดูนะครับ โดยที่มีสัมภาระที่ท้ายรถ ก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากิโลรวมกับน้ำหนักของคนขับก็ 75 กิโลนะครับ ก็ประมาณ 90 กว่ากิโลเกือบ100 กิโลนะครับ ไปดูกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นทางเนี่ยมันชันมากเลยนะครับ แต่ว่า ก็สามารถขับขึ้นได้อย่างสบายเลย ด้วยสเตอร์หน้า 12 สเตอร์หลัง 39 ซึ่งผมได้ทดลองขับบนถนนทางเรียบ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ครับ ก็เหมาะสำหรับสาย ขับชิวๆนะครับ แล้วก็เน้นลุยป่า เข้าในป่าในเขา ซึ่งคันนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ ยางดอกวิบากดอกลึกดอกใหญ่ ดอกใหญ่นี้เวลาขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นทางชันเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้กำลังเยอะ ที่จะขุด ดินขึ้นไป ก็สรุปว่าเปลี่ยนสเตอร์ก็ได้ผลครับ สำหรับรถเล็กที่ control ได้ง่าย ไม่ใหญ่มากจนเกินไป เพราะว่าถ้าใช้เครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านี้ กำลังมันมีเยอะก็จริงแต่ว่าการควบคุมก็จะยาก เพราะว่าด้วยน้ำหนักรถที่ใหญ่ ย่อมมาด้วย ความสูงของตัวรถ จะทำให้เราเนี่ยควบคุมรถได้ยากและก็เกิดอันตรายมากขึ้น เราใช้คันนี้แล้วก็ ทดสเตอร์ช่วยก็ไปได้ทุกที่ครับ ก็สำหรับการรีวิวการเปลี่ยนสเตอร์ ของเจ้า Suzuki GD 110 ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่า แค่เปลี่ยนสเตอร์ หน้าเป็น 12 ฟันจาก 14 แล้วก็สเตอร์หลังจาก 35 มาเป็น 39 แค่นี้เราก็สามารถปีนป่ายภูเขาไปได้ทุกที่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ชอบขับเส้นทางชิวๆ แวะชมธรรมชาติโดยที่ไม่ได้เน้นความเร็วนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ช่องของผม จะทำเกี่ยวกับการลุยป่าลุยเขาไปกางเต็นท์ ตั้งแคมป์ พักแรม หาธรรมชาตินะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ